สวัสดีครับ ผมชื่อนายก้องบัณฑิต พรหมรัตน์ ชื่อเล่นชื่อแฟ้ม วันนี้จะมาสอนกีฬาเซปักตะกร้อของมัธยมศึกษาปีที่ 4 ครับ วันนี้พี่จะมาสอนทักษะตะกร้อเบื้องต้นนะครับ โดยการจะมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การวอร์มร่างกาย การวอร์มผ่านสื่อนะครับ โดยพี่จะยกตัวอย่างมาจากในวิดีโอนะครับ รอรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับผมวันนี้มาแอบใช้ที่ห้องเทควันโดนะครับ ห้องมวยไทยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสโมสรสปอร์ตสปานะครับผมพอดีผมมา train นะครับ ก็เลยถือมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับการเดาะตะกร้อให้เพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่กำลังมาฝึกเดาะตะกร้ออยู่นะครับ เรามาฝึกกันนะครับผมโอเค เราฝึกกันเลยดีกว่านะครับผมต้องดูก่อนว่ามีใครมาเผื่อเราเดาะแล้วมีคนมานะครับไปฝึกกันดีกว่าสวัสดีครับพบกับผมณรงค์ Channel นะครับกับตะกร้อเทคนิคนะครับผมในคลิปนี้นะผมก็จะมาสอนเทคนิคการเดาะตะกร้อนะครับสำหรับใครที่กำลังฝึกเดาะตะกร้ออยู่หรือว่ายังเดาะตะกร้อไม่เป็นยังไม่มีพื้นนะครับ เทคนิคแรกๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเสนอเทคนิคที่ผมเคยใช้ในการฝึกซ้อมนะครับโอเคไม่ต้องพูดเยอะอะไรมากมายนะครับก่อนอื่นก่อนจะไปทำการฝึกนะครับไปยืดก่อนเลยดีกว่านะครับผมสำหรับผมนะครับผมจะยืดไม่เยอะนะครับสำหรับใครที่กำลังฝึกอยู่นะครับก็ยืดเยอะได้เลยนะครับเพราะผมจะยืดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องยืดตามผมก็ได้นะครับมีท่ายืดส่วนตัวของตัวเองก็ยืดได้เลยนะครับแต่ผมก็จะยืดปกติของผมอยู่แล้วยืดไม่เยอะครับยืดนิดเดียวนะครับ โอเคครับ เทคนิคการเดาะตะกร้อครั้งนี้นะครับ ผมจะมาฝึก เดาะทั้งขวาและข้างซ้าย นะครับ ไปดู step แรกนะครับ step แรกนะครับเราจะยังไม่ใช้ตะกร้อนะครับเราจะใช้ฝ่ามือนะครับ เราจะใช้ ฝ่ามือนะครับแขนตรงนะครับผม ลักษณะการยืนนะครับผมถนัดเตะข้าง ขวา นะครับผมจะ ซ้ายนำแบบนี้นะครับลักษณะการยืนแบบนี้นะครับผม นะครับ ใช้ฝ่ามือนะครับ ข้างขวานะครับ ข้างเท้าด้านในนะครับยกมาแตะแบบนี้นะครับฝึกนะครับฝึก จังหวะนะครับ 1 2ไปเรื่อยนะครับทำให้ชินนะครับทำให้ชิน ไม่ต้องเตะไม่ต้องเตะนะครับ ยกมาแตะเฉยนะครับยกมาแตะนะครับ สำหรับข้างซ้ายนะครับก็ ใช้เทคนิคเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ ยกมาแตะเหมือนเดิม อย่างนี้นะครับ step ที่1เนี่ยมันจะง่ายๆนะครับ มันจะง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็มาสลับนะครับ ขวาแล้วก็ ซ้ายนะครับ ใครที่กำลัง ฝึกเดาะข้างซ้ายอยู่นะครับเล่นพื้นข้างซ้ายอยู่นะครับสามารถทำได้เลยนะครับ การที่เราถนัดทั้งสองข้างนี้ สุดยอดมากเลยครับเตะแล้วก็ได้ทั้งสองข้างนะครับ อย่างนี้นะครับ step ที่2นะครับจากเตะ เข้าที่ฝ่ามือนะครับเรามา เตะตะกร้อ ด้านข้างล่างแบบนี้นะครับผมเราจะใช้ข้างเท้าด้านใน นะครับ เราจะเริ่มจากข้างขวาก่อนนะครับจับเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนจากฝ่ามือมาเป็นตะกร้อนะครับ นี้นะครับ ลักษณะการยืนแล้วก็จะ ยืนเหมือนเดิม นะครับตอนนี้ผมกำลังแอบใช้ สถานที่นะครับห้องเทควันโดที่สปอร์ตสปานะครับ นี่นะครับ มาแตะเฉยครับแตะเฉย ลองเปลี่ยนข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายนะครับ นี่ครับข้างซ้าย จากเราเตะทีละข้างแล้วนะครับเราก็มา สลับนะครับ พอสลับเสร็จปุ๊บ เราก็ มาปล่อยตะกร้อนะครับผม ลักษณะการปล่อยตะกร้อนะครับ ให้ปล่อย เบาๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องแบบนี้นะครับ เบาๆแบบนี้ ฝึกข้างเท้าให้โดนตะกร้อก่อนนะครับผมนี่ครับ ลักษณะการยืนก็จะยืน เหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับ ฝึกเตะไปสักข้างละ5ครั้งก่อนนะครับคือเตะครั้งหนึ่งจับครั้งหนึ่งจับนะครับแบบนี้นะครับ 1 2 3 4ไม่ต้องเตะสูงนะครับ 5เรามาฝึกข้างซ้ายกันนะครับ 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2นะครับจากนั้นเราก็มาสลับนะครับ 1 2นะครับ บอกก่อนนะครับ ลักษณะการยืนนะครับเราเตะสลับซ้ายขวา นะครับ จังหวะแรกนะครับเราจะยืนลักษณะแบบนี้นะครับ จังหวะที่2นะครับเราจะยืนลักษณะ แบบนี้นะครับให้ตรงนะครับ นี้นะครับจังหวะแรกนะครับ1 2ไม่ต้องสูงครับ1 2ต่ำๆนะครับ1 2นะครับ1 2เราก็เพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆครับจาก1 2 1 1 2 1ไปเรื่อยๆ1 2 1 1 2 1แบบนี้ไปเรื่อยนะครับ1 2 1นะครับจากนั้นก็มาฝึกข้างซ้ายนะครับ1 2 1 1 2 1 1 2 1 1 2 1แบบนี้นะครับผม เทคนิค ต่อไปนะครับผมจะมาสอนอะไรนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่า ไม่รู้ว่าจะสอนอะไรแล้วอะ <laughs> นะครับใครที่มีอยากจะรู้เทคนิค เกี่ยวกับอะไรนะครับสามารถเม้นมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ หาเทคนิคดีๆ มาให้ฝึกกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับใครที่กำลังฝึกอยู่นะครับก็ ขยันเข้าไว้นะครับสู้ๆครับ ผมรับรองว่า ในการเดาะตะกร้อนะครับ ไม่ถึงอาทิตย์ครับ เพื่อนๆสามารถทำได้แน่นอนนะครับ มันต้องใช้เวลาหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับ อย่าลืมไปว่าการเล่นตะกร้อนะครับ เราต้อง ฝึกไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับ จากได้แค่นี้ก็เก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมณรงค์ Channel กับตะกร้อเทคนิคก็ สวัสดีครับ
ขั้นประเมินก็จะมีแบบทดสอบหลังเรียน การเดาะตะกร้อ 20 ครั้ง แล้วก็มีสอบทฤษฎี ในขั้นสุดท้ายนะครับ พี่จะสรุปคือจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้อย่างไร คือพี่จะนำความรู้นี้เอาไปสอนน้องๆเพื่อศึกษาต่อในอนาคตในข้างหน้า เพื่อให้น้องศึกษาว่าการเรียนตะกร้อมันเป็นยังไง ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ได้รับ และท้ายที่สุดนี้พี่ขอทำการสอนทักษะเซปักตะกร้อของมัธยมศึกษาปีที่ 4 ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ